เมืองหนึ่งครับ วันนี้เรามารับลูกชาย จะมารับ พี่ใหญ่เข้าบ้าน 844 รถแลมโบกินี่ แต่เดิมๆนี่ก็พอไหว ต้องไปดูว่ามีอะไรน่าแต่งเพิ่ม ครับพอไปไหว
อ่ะมาโกฮังแป๊บนึงนะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตกรอก ข้อมูลแป๊บหนึ่ง
ค่าผ่านกลางนี่ต้องโอน ใส่บัญชีที่ว่านั้นเลยใช่ไหม
เอ่อ ใช่ครับบัญชีของทางเซิร์ฟเวอร์เลย
โอเค
โอนแล้วแปะสลิปในห้องแปะสลิปเลยครับ
ครับผม
โทษโทษโทษ
สภา ต่อยประชาชน
อ่าผมนายกครับผมกดผิดโทษทีฮะ
อ๋อนายก
ซื้อโอ้โห ซื้อแลมโบครับ
ครับผม
เป็นจัดเลย
กาชาเข้าเมื่อไหร่ครับขอสอบถามได้ไหม
อืมอีกไม่นานครับอีกไม่นานผมบอกไม่ได้จริงๆครับวันเวลาที่ตรงแต่ว่าอีกไม่นานครับ
ครับผม
อีกไม่นานนี่คือสิ้นเดือนใช่ไหมหรือปลายสิ้นเดือนนี้แน่เลยส่งไม่งั้นก็เดือนหน้า
อ่าไม่แน่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้น่าจะใช่แหละ
เตรียมเงินไว้200ครับผมพร้อมเติมครับ
อะไรอะไรนะ
แล้วผมต้องทำไงผมต้องโอนไปทางไหน
อ่ะเดี๋ยวรอก่อนครับ
เดี๋ยวนะผมแปะสลิปอยู่
เดี๋ยวรอภาพผ่านกลางอะไรให้เรียบร้อย
ใส่เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะแปะเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เรื่องการ อ่าทีนี้ ผู้ซื้อโอนเงินให้ผู้ขายก่อนครับแล้วผู้ขายโอนรถ ส่งเลขบัญชีกันข้างนอกให้เรียบร้อยเลย
เลขอะไรครับ ส่งเลขมาในดิสก็ได้แล้วก็
เอาแล้วโกฮังกิบรถเลย
คลิปกุญแจใช่ไหม
มีบัตรมีบัตรหรือยังครับ
มี มีแล้วครับมีแล้ว
อ่ามีบัตรแล้วแค่กิบกุญแจเลย
โอเค เอารถเก็บได้เลยครับ
ผู้ซื้อเบิกรถแล้วเก็บรถหนึ่งรอบครับ
ได้เลย
คุณจะขึ้นแก๊งเหรอครับทำไมซื้อของเยอะจัง
ไม่ครับผมประชาชนธรรมดาครับผมซื้อไว้เฉยครับ
โอเคโอเคครับ
คุณตำรวจวิ่งได้เท่าไหร่ครับคุณตำรวจ
209ครับประมาณนั้น
290เลยเหรอ
209ครับ209
อ๋อ โอเคครับ
C8 น่าจะแรงนะแต่
ผมจะได้ไม่เหินครับ
ไอ้ 250,000หนุนผมมีตังค์ไม่ถึง
ผมจะได้ไม่เหินผมจะได้ค่อยๆขับ ขึ้นแล้วครับคุณตำรวจขึ้นรถแล้ว รับขอทางครับ โอ้โห206 206 วิ่ง209น่าสงสาร ไม่เหินด้วยไม่ขอเหินนะขับธรรมดาได้ด้วย ว่าไงครับคุณตำรวจว่าไงครับ
เออวิ่งเท่าไหร่
อะไรนะครับ
แลมโบคันนี้วิ่งเท่าไหร่
200ครับ แลมโบคันนี้วิ่งเท่าไหร่ <laughs> กูโดนเลยแก รอดไหมรอดไหมฮัลโหล เอาเพื่อนไปไหนอะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เพื่อนไปไหนอะ
ฮัลโหลเมื่อกี้พี่รอดปะ
รอดเพื่อนไปไหนอะ
โอเคครับ
เย้โคตรแรงโคตรตึง
<laughs> รอดเฉย เมื่อกี้มี
ก็เป็น
48มาถามว่าแลมโบวิ่งเท่าไหร่ที่บอกไป200 <laughs> มันเล็งแล้ว48มันเล็งแล้วอะตอนเนี้ย
โคตร โคตรจี้อ่ะเอ้ยแบบเห็นไล่หลังไปแล้ว
ตามไม่ทันหรอก
เออเออแลมโบนี่พี่ซื้อจากไหนอ่ะจากร้านค้าหรือว่าอะไร
ไม่ ติดต่อคนขายเขาประกาศขายในเว็บเอ้ยในอันนี้ในอันนี้แหละในแอดมินนี่แหละ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยหมุนเป็นสว่านเลยใช่ปะ
โอ
อ่า
้ พี่รถมานะนี่เดี๋ยวรถมันพังเนี่ย
อ่า 1,000ได้ไหมครับ1,000ได้ไหม
ก็นะ มาล้วงเอาเด้อมาล้วงเอานะในกระเป๋าอะ
ลองล้วงเอาเด้อ5,000ยังไม่คืนเลยล้วงเอาเด้อ
ไหน กูพร้อมล้วงแล้ว
อ่ะได้ แล้วพี่ถอยรถออกก่อนดีผมออกไม่ได้พี่ผมจะไปครับยาพี่เดี๋ยว
ไงกระจกแตกเลยสัสรถกู
โอ้พี่ผมจะไปครับยา
เอามึงก็ไปดิ
ก็ไปไม่ได้พี่โอ้พี่ก็เอารถออกดิพี่ โอ้เดี๋ยวเจอหนุ่มหัวดำอะหนุ่มหน้ามนต์ นี่ไงออกได้เฮ้ยพี่ เดี๋ยวมาเด้อ
มึงรีบมานะกูขอตีมึงก่อนเลย
เออมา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 ขอเต็มเต็มหัวนะเดี๋ยวก้มหัวให้ตีเลย
เฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอก
<laughs>
อืม
<laughs>
อืม
เปิดก่อนได้ไหม ขอเปิดก่อนได้ไหม
หนูไม่มีไม้
เมื่อกี้ทำอะไรตรงนี้อะ
หนูปล่อยมันขับออโต้
บอกแล้วเขาขับ autopilot
หึ
เอ้ยลืมล็อกรถไปเนี่ย
เย้โชค ล็อกแล้ว
พร้อมกายพร้อมเราทำได้
ว่าไงนะครับว่าไง
ตัวตึงบันบันนะฮะตัวเท่จัด
ตัว ตัวตึงบันบัน
จะเจอมัน
ตัวตึงบันบัน
ไอเดี๋ยวเกณฑ์คนมาคุมกันให้ครับ เดี๋ยวเรียกพวกมา
ใช่เหรอฮะ
แต่เดี๋ยวเรียกพวกมายืนหลังผมเลย
ได้เหรอ
ไม่ได้หรอก
ยืนข้างๆได้ไหมครับ
สภา สภาจะกินหัว
คนซื้อให้ครับ
ยืนตรงนี้ได้ไหมครับ
R32
อืม
มาเล่นคนเดียวเหรอครับ
ได้เหรอฮะ
ผมเจอเฟอร์รารี่ขาย20
หนูเหรอ
บาทนะพี่
ใช่
ตอนนี้มาคนเดียว
ซื้อไหมพี่เฟอร์รารี่ของเล่นอ่ะ
ถ้าเดี๋ยวเราถอดเสื้อไหมเดี๋ยวก็จะได้รู้ไงพวกเดียวกัน
ไม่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 
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดเสื้อไป
ผมว่ามีอะไรแปลกๆว่ะพี่
เอ้าจะได้จำได้ไงเราพวกเดียวกันถอดเสื้อ๋ไง
อ อเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวจำไม่ได้
หนูถอนไม่ได้
ไม่อะ
มันโป๊
ระวังระวังระวัง ดูดีๆ เอ้ยมีตัว warp อ่ะ
สเต็ปลำครับพี่คลิกขวาน่ะไปเหมือนผมนะเห็นผมปะนะเห็นผมปะวับปะ
มันมีตัว warp วิ่งวิ่งไปจกเลยไอ้ฟางวิ่งไปจกไปน่ะมีคนวิ่งไปจกนะ
โอ้เดี๋ยวก็ตาย นาย
ตายแล้ววิ่งไปจกก่อนเลย
ไปเลยนายนายไปจกเลยนายไปจกให้ดูหน่อยนายไปจกเร็ว เอาไม่เลยเลย อยากไปบัฟครับพี่
<laughs> แล้วมันจะวิ่งหลบทำไมล่ะ
เออรอดูมันพี่เดี๋ยวมันโดนชี้ตายอยู่แล้ว
พี่ผมเองผมเองพี่ผมเอง
เดี๋ยวคุบกันนะ
นี่ไปจกไปจกไปจกเดี๋ยวกันให้กันให้ โอ้ขอให้มาชิงไอ้ดอกมันนะยืนกินอาหารนะ เอาโทษทีตีผิดตีผิดตีผิด
เออ อย่า
พีเอ็นเราอยู่ตรงนี้กัน
พี่มันจะมี
นั่นน่ะสิ
โดนซุนเกือบตาย
เลยไปตีเขาเลยเองไปเก็บเลยไปเก็บไปเก็บ
เอาว่ะมันจัดมาว่ะ
โทษ อ๋อนั่นไง เนี่ยโดนไม้ตีทีเดียวตายแล้ว
สุดเลยสุดเลยสุดเลย
ถอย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 อย่าตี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  พี่ถอยก่อน
เอามึงเก๋าแน่มึงเก๋าแน่สัตว์มึงเก๋าแน่
กูนั่งไม่รู้ คนมีไม้ก็อย่ายุ่งกันเลย
เก๋าแน่
สวยสวยสวย
เขาบัฟอ่ะใครบัฟอ่ะเมื่อกี้ใครดูด่า
ขอโทษพี่
ตะวินพี่แบ่งไว้ตะวิน
ผมพี่ ได้เพ่ได้เพ่เอาเรื่องเลย
เอาให้ถึงที่สุด
น้องไอ้เหี้ยน้อง จำผมได้ป่ะพี่ ไอ้เหี้ยแม่งก็ไม่ตีกันเลย
อย่ากูเกลี้ยงนะ
เฮ้ยนางจะถีบเราทำไมอ่ะ
มวยตัว กูหาหวดแม่งทุกตัวไอสัตว์ ร่วงเด ร่วงเด มา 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 มันโหดจริงๆ ไอ้เหี้ย เยอะไปหมด สภาจะโดนลูกหลงก็คิดดูดิ ไอ้เหี้ยล่วงไอ้สัสเอ้ย เยอะจัดเหลือเยอะ
เฮ้ย
สภาวิ่ง สภาจะเอาตัวไม่รอดตายอะอะไรวะ
เฮ้ยใครมันอุ้มจังเลยอ่ะ
ตุบตับตุบตับอะไรกันไม่รู้ ไม้แดงเยอะมาก
อุ้ยพี่อย่ามาทำผมเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี
ดีดีดี
ไม่ดีไม่ดี
ดีดี
ไม่ดีเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอา
<laughs> อะไรของมันวะ
กัดกัดกัดแล้วเลยเลย
<laughs> ร้องเสียงหลงเลยอะ เอ้ยสภา <laughs> สภาก็ยังรอดอยู่เว้ย เรียบร้อยเฮ้ย เพียงเดียวโอ้โหอะไรวะน่ะ
เออเสียดายเสียดาย
เอ้ยกูจะได้อยู่แล้วเมื่อกี้ กูสาห์ลำหมัดมาตั้งนาน
Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Then I got back and told my stupid heart.